โยนนอกหม้อนะคะ อันนั้นผิดแน่นอนนะคะ แกงแล้วใส่หม้อแบบนี้คือทำถูกต้องนะคะ ถูกวิธีนะคะพันนะ <laughs> นี่ค่ะพี่ๆเพื่อนๆ เดี๋ยวเราก็จะใส่ใบชะพูมะเขือเทศ พี่ๆเพื่อนๆขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมหมูบึงบอกพี่พรเจวาเจวาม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 านี่มาดูแกงหัวปีที่ถูกต้องนะคะสับหัวปีเสร็จแล้วล้างน้ำเกลือแล้วก็ล้างน้ำธรรมดาหนึ่งน้ำแล้วก็เอาใส่ในหม้อแบบนี้นะคะ อ่าถ้าแกงที่ผิดวิธีคือสับสับหัวปีแล้วก็โยนออกข้างนอกนะคะอันนั้นแกงผิดวิธีนะคะ อ่าคุณสิงห์ปืนไวสวัสดีค่ะแบบสะอาด อ่า นี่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  เจ๊เขาไม่ชอบหัวปีหรอกเจ๊เขาชอบหัวปลาช่อนนู่นไปถามอะไรแหมมาถามพี่สีเนี่ยก่อนจะไปถามเจ๊ ก่อนจะไปถามเจ๊ให้ไปถามพี่สีก่อน เจ๊เขาบอกหัวปีไม่ชอบชอบหัวปลาช่อนหุ่นน่ะ <laughs> นี่ค่ะพี่ๆเพื่อนๆเราสามารถนั่งทำได้นะคะรอให้หัวปีสุกนะคะพี่ๆเพื่อนๆนี่ แล้วใบชะพูพี่สีไม่หั่นเหรอ ใบชะพูเราจะหั่นก็ได้ไม่หั่นก็ได้เราจะใส่พอเราใส่ใบชะพูลงไปแล้วมันก็จะเป็นใบเล็กๆนี่ค่ะพี่ๆเพื่อนๆ ใครที่จะทำแกงหัวปีนะคะมาดูสูตรบ้านพี่สีนะคะ มาดูสูตรอ่าในไลฟ์สดบ้านพี่สีนะคะ วิธีโขลกพริกแกงวิธีทำพริกแกงทำให้ดูหมดนะคะโขลกยังไงใส่อะไรลงไปยังไงนะคะพี่ๆเพื่อนๆ ตอนนี้ก็จะได้เวลาแล้วนะคะได้เวลาลงไลฟ์ใช่ไหมยังก็ปียังไม่สุกจะลงไลฟ์ได้ยังไงได้เวลาดูเวลาว่าเท่าไหร่อู้สามสิบเก้านาทีพี่ๆเพื่อนๆขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมขอบคุณทุกกำลังใจ ตอนนี้เราจะยังไม่ชิมนะคะ นี่ หัวปลีได้ที่แล้วนะคะพี่เพื่อนๆดูหัวปลีสลดแล้วก็นุ่มๆเด้งๆดึงๆดึงๆแบบนี้นะคะคือหัวปลีสุกนะคะพี่เพื่อนๆหัวปลีเปลี่ยนสีแล้วเราก็สามารถ ใส่มะเขือเทศลงไปได้ นี่มะเขือเทศก็หั่นใส่แบบนี้แหละ คนเรามันลูกทุ่ง นี่ อยู่เมืองกรุงอย่าลืมลูกทุ่งอยู่ลูกทุ่งอย่าลืมเมืองกรุงไม่ลืมค่ะแต่ไม่อยากไป <laughs> อยู่นานอยู่นานเกินอยู่นานเกินที่ที่ความว่าอยากจะไปไม่มีค่ะพี่พี่เพื่อนยี่สิบสองปีที่อยู่มา นี่พอใส่มะเขือเทศลงไปแบบนี้นะคะพี่พี่เพื่อนเพื่อน เราก็เตรียมใบชะพูนะคะ ใบชะพูใส่เป็นใบก็ได้หรือว่าจะหั่นใส่เล็กๆก็ได้แล้วแต่เรานะคะ ใส่ใบชะพูเยอะๆจะหอมนะคะพี่เพื่อนๆใส่ใบชะพูเยอะๆจะหอมมาก นี่ค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะใบชะพูกำมาแบบนี้เลยนะคะพี่เพื่อนๆแล้วก็แค่หั่นครึ่งแบบนี้นะคะ นี่ ใส่ลงไปแบบนี้นะคะนี่ นี่คือบ้านนอกบ้านนาจริงๆแล้วก็ใส่ชะอมลงไปนี่ค่ะพี่ๆเพื่อนๆอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย นี่ค่ะ แล้วก็ถึงเวลาแล้วก็คนนะคะคนแบบนี้นะคะพี่ๆเพื่อนๆนี่ พี่สียังไม่ได้เติมอะไรนะคะยังไม่ได้เติมอะไรนะคะพอเราใส่ใบชะพูไปแล้วเราก็จะชิมน้ำแกงนะคะ นี่ โอ้โหหอมใบชะพู หอมผักชะอมพี่ๆเพื่อนๆนี่มีผักชะอมสี่ห้ายอดหกเจ็ดแปดเก้าสิบยอดนี่ค่ะ นี่ใส่ลงไปแล้วเราก็จะชิมนะคะถึงตอนนั้นเราค่อยจะเติมลงไปนะคะตอนนี้เราจะชิมดูก่อนนะคะ อืม พี่สีใส่แต่ปลาร้าลงไปนะคะพี่สีขอเติมน้ำปลานิดนึงนะคะพี่เพื่อนๆเติมน้ำปลา แล้วแต่พี่ๆเพื่อนๆชอบเค็มเติมเยอะชอบไม่เค็มเติมน้อย แล้วก็ ขั้นตอนสุดท้าย ใส่ผงชูรสลงไปนะคะตอนนี้แกงหัวปีเราอร่อยแล้ว ถ้าใครดูไม่ทันนะคะตามไปดูไลฟ์สดบ้านพี่สีได้นะคะแกงหัวปีใส่หมูนะคะใครที่ดูไม่ทันนะคะเข้าไปดูในไลฟ์สดพี่สี